สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็ยังจ่ายปกติดีนะครับในส่วนของ rate การถอนเนี่ยมันแต่ละรอบไม่เท่ากันนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยคะแนนถอนอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งผมถอนไปก็คืออ่าวันที่ สิบเจ็ด นะเข้ามาเมื่อวานนะครับซึ่งผมถอนแต่ว่าผมถอนวันนี้นะครับก็คือวันที่อ่ายี่สิบสาม นะอ่ะก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวนี้นะครับอ่ะเงินเข้ามาจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้เนี่ยผมถอนครั้งที่อ่ะครั้งที่หกแล้วนะครับเรทแต่รอบไม่เท่ากันนะครับผมถอนไป เจ็ดหมื่นสี่ เอ้ย สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด นะครับอ่ะมาดูคะแนนแต่เนี่ยมันจะต่างกันนะครับก็ประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยก็จะมีคะแนนของการเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถรับได้นะครับก็ประมาณนี้อ่ะคนที่สมัครต่อผมก็จะรับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับก็ประมาณนี้เลยอ่ะมาดูในส่วนของเวลาเราถอนเนี่ยอ่ามันจะมีรูปขึ้นนะเดี๋ยวขออนุญาตรูปอันนี้เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยซึ่งผมเซฟไว้เมื่อวานนะครับก็คือวันยี่สิบสองนะอ่าเวลาสองทุ่มยี่สิบเก้านะครับก็ประมาณนี้แต่ว่ามันเข้ามาตั้งแต่ตอนเที่ยงของเมื่อวานนี้ละก็ประมาณหกวันนะครับอ่ามันก็จะเป็นอ่า เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ตรงนี้นะครับเนี่ยอ่าก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะเข้ามายี่สิบสองนะครับเข้ามาเวลาเราจะเติมเราก็คลิกตรงนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมเติมไปเรียบร้อยนะครับมันจะมีให้เติมตรงนี้เนี่ยเราก็กรอกเบอร์ True Wallet ของเราเนี่ยกรอกไปสองครั้งนะครับมันก็จะเติมได้นะครับประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยเงินก็เข้านะในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นวันออกบัตรแล้วก็วันหมดอายุนะครับมันก็จะขึ้นโชว์ตามนี้เลยอ่ะโอเคก็เรียบร้อยนะครับในส่วนของการหาคะแนนนะครับตัวนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยวันนี้เนี่ยผมไม่ไม่ได้ค่อยเข้ามาทำเท่าไหร่เลยนะครับว่าจะอัปเดตเติมแต่เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เติมเลยเพิ่งมาเติมวันนี้นะครับคะแนนเนี่ยเราก็จะได้ไอตัวที่กดรูปภาพนะครับจะได้ทีละยี่สิบห้าคะแนนนะตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งได้เจ็ดสิบห้าคะแนนเพราะว่าผมเพิ่งกดไปนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่เราทำได้นะครับก็ประมาณนี้เราก็ทำไปเรื่อยนะครับถ้าเราขยันเช็คเรื่อยๆเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆก็ได้ถอนนะครับก็ประมาณนี้เลยอ่ะโอเคก็ยังจ่ายปกติดีนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมันจะมีบางช่วงนะที่อาจจะนานนะครับเอ่อประมาณสามอาทิตย์กว่าเลยนะมันจะมีช่วงหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ปกติประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เข้าละก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับอ่ะเรทแต่ละรอบเนี่ยมันไม่เท่ากันรอบอ่ารอบก่อนๆเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน นะครับอ่ะ สี่หมื่นแปดพัน เอ้ย สี่หมื่นหนึ่งพัน แต่ก่อนเนี่ยมันจะเรทเท่าตัวนะครับก็คือเอ้ยเรทเท่าเดิมนะ สี่หมื่นหนึ่งพั พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ผมตีเป็นกลมๆ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมถอน สี่ ครั้งแรกเนี่ยมันก็คือ อ่า ประมาณ เอ้ย สาม ครั้งแรกเลย อ่ะ สาม ครั้งแรกก็คือประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะ ตั้งแต่เดือน อ่า กุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ย มันขึ้นมาใน สี่หมื่นเจ็ดพัน ละ อ่ะ เริ่มขึ้นมาสูงนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค สรุปก็ยังจ่ายปกติดีก็มาอัปเดตกันนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ